เอาแล้วนะครับผม <coughs> พอพอ เอาแล้วผมขอกราบอยู่ผมต้นกล้า Channel วันนี้เราอยู่ในเกมทำลายรถ part ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ่า วันนี้ผมจะมาเล่นเหมือนเดิมเดี๋ยวขอเปิดเสียงก่อน ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ให้ได้ให้ได้ยินเสียงเครื่อง ส่วนเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพังรถให้ได้มือส่วนผมจะจำได้ไง อันแรกเป็นการสร้างอวตารของตัวเองเนี่ยหัวใหญ่ก็เอาหัวด้านนอกผมเอาหัวเอาตัวนี้ รถ หัวมอเตอร์ไซค์ครับ ตรงนี้คือการสร้าง สร้างสิ่งกีดขวางแล้วก็สร้างให้รถเราเร็วขึ้นส่วนตรงนี้ก็ เปลี่ยนที่นั่งครับนี่ขับธรรมดาโลกไม่จำครับผมขับท่าเนี่ย แล้วนี่วิธีไปส่วนตรงนี้คือ ทางที่เราจะไปผมกดไปทางแบบนี้ แล้วกดค้างอย่างนี้ครับให้แรงด้วย นะครับอันนี้ไม่แรงโอ้ไม่เลยโอ้ย เดี๋ยวนะขับดีๆ นั่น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  เออแรงอยู่ขับธรรมดาโลกเขาไม่จำ โอ้ขับธรรมดาโลกเขาไม่จำอยู่แล้ว เอื้อ นั่นนั่น โอเคครับ เอ้ยไม่ใช่ โอ้ย ส่วนนี้โอเคขับอย่างเงี้ยส่วนส่วนตรงนี้คือ ปุ่มมุมมองครับมีมุมมองบุคคลที่หนึ่ง เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอ่ะ อ่าอย่างนี้เห็นไหม มันจะขับมันเหมือนการขับรถจริงๆ แล้ว นั่นนั่นนั่น อันที่จริงนะขับเองได้ด้วยแต่ขี้เกียจขับอยู่แล้ว เบื่อ รถกูอยู่ไหนโอ้โหรถเนียนเลย ทางอื่นบ้างทางอื่นบ้าง แรงสุดไม่แรงสุดเหรอ นั่นนั่น โอ้เชี่ยเชี่ย นั่นโอ้ ทางจะสุด เนี่ย แตกหนึ่งสวยไม่สวย ขับทำแบบนี้ดีกว่า โลกไม่จำนี่แหละดีแล้ว เพราะโลกจำเจ้าไม่จะจำใน เวลาที่เจ้าลงลงไปแล้วหรือ เอื้อ โอ้โหตำรวจ โอเคมันจำเลือกแบบได้ผมขอเลือกแบบ ปล้นธนาคารได้มอมอไซค์คันเดียว เมนู มาแล้วครับ เปลี่ยนมุมมองเป็นขับเงียบแงนดู เปลี่ยนทิศทางโอเค ไปครับตำรวจอยู่ด้านหน้าพอดีเลย อย่าเหยียบ ตรงนี้ก็ได้แง่ แง่แง่แน่ แน่ แน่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  แน่ แน่แน่แน่ กูอยู่ไหนวะเนี่ย กูอยู่ไหน โอ้รถ ไม่เหลือแล้ว เราก็ชนโอ้รถโคตรถึกเลยสัตว์ ขับแบบนี้ดีกว่าขับธรรมดาโลกไม่จำครับ โอ้คนวิ่งแรงแรงสุดแล้ว โอ้โห ลืมดูเลยรถตำรวจอยู่ใกล้ๆไอ้ห่านเอ้ย ไม่ขับใช้รถนี้ดีกว่า ตำรวจมาอยู่ด้านหน้าอย่าหยุดนะตำรวจเออไม่หยุดไปแล้วเอ้ยชน รถเนี่ยธรรมดาโลกไม่จำ ไม่ต้องพูดเลยโห ถ้าจะให้รถนี้เป็นอมตะน่ะเหรอ นี่แบบนี้ตำรวจแบบนี้นี่ ไปทางนี้โอเคไปทางนี้ ไม่แรงแต่ก็ซิ่งมาเลย น่าจะเหยียบจะก้นจะก้น เออโอ้โหแป๊บเดียว ขับรถก้นหินฟ้าหายเอ้ยเดี๋ยวยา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  โอ้โหนี่คนจังหวะนี้โอ้ มุมมองรถ โอ้ เฟล นี่มันจะย้อนมาตอนเนี้ยสามารถ ฟ้าไปที่นั่นเนี่ย อะไรที่มันย้อนเวลาได้ อืมคิมคิมอะไรนะ อืมอะไรวะ เอากูเรียกสตาร์แพลตินัมไปบ้าๆอย่างเงี้ยสตาร์แพลตินัมหยุดไอ้เนี่ยย้อนเวลา สตาร์แพลตินัมไป เลย ถ้าอยากจะให้ slow motion ก็ กูขอ กูขอแล้ว ว่า ไอเนี่ยของกูเนี่ยมันพังไว้ได้ไงวะ เช้า ไว้ดีๆนะ ฮะ เนี่ยโอ้ เอ๊ะเอ๊ะ ชับช้าๆดูว่าทำไม ฮะ อยู่ดีๆหลุด ดึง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 กูนี่งงเลยสัตว์เอ้ย ไม่ต้อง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 เปลี่ยนไม่ต้องเลย หารถ เดี๋ยวมา เดี๋ยวกลับมาแล้วนี่คือรถเพนกวิน เวอร์ชันโคตรพ่อโคตรแม่พ่องตาย เออเดี๋ยวก่อนนะเสียงที่หมายกูขับไม่เป็น ไม่ โว้ หันเอ้ย ขับดีๆดิ you know เอ้ยขับทางเนี้ย แม่งมาได้ยินเสียงเครื่องมันไม่มีเครื่องมันจะมันเดินได้ไง แล้วมันไม่เห็น มันไม่เห็นโอ้มีท่อด้วย เชี่ยอย่างเงี้ย เกือบไปแล้ว เกือบโดนชนไปแล้วโอ้ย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 อย่าชนนะ คุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรผิด โอ้อภิมหารไก่เดิน ไก่เดินได้ เปลี่ยนรถใหม่เป็น รถบิ๊กเบิ้มกัน มีท่าอยู่ด้านหลัง เออท่านี้กาวดี โอ้โหตก โอ้ รถเมล์ที่ซิ่งเร็วที่สุดในโลก กูยังไม่ทำอะไรเลยกูตกแล้วโอ้ อ้าว แรงที่สุดเลยไม่แรง โอ้รถมึงไปไม่ได้ โอ้ รถเดี๋ยวนี้พังง่ายเนาะ เอ๊ ธรรมดาโลกไม่จำ ธรรมดาโลกไม่จำใช่ไหมเออธรรมดาโลกไม่จำ ไม่ถึงว่ะก็ถึงแล้วเท่จัดนะ ตายแล้ว กูตายแล้ว อืม เย้เท่เว้ย ยิงเออเออ โอ้ยัง อย่า เฮ้ย โคตรเท่ รถรถนี้รถนี้ เดี๋ยวค่อยทำคลิป ดูไอ้ ลง รถทั้งหมดในเกมนี้ก่อน โอ้เราทำให้สิบสัตว์เลย แต่เหี้ยเลย มันพูดว่าโอ้รถไฟมันโคตร โคตรช้า มันไม่ช้าเนี่ยเดินนี่ อ้าว มันผิดอะไรทำไมมันไม่ เหี้ยโอ้ เออผิดผิดผิดไปไหนอ่ะ ถ้ายังขับได้คืออภินิหารสัสๆ เอ้นี่กูจะขับรถโบราณ นี่แล้ว เอาเลยแล้วล้อเหี้ยมันเกี่ยวอะไรเนี่ย ล้อตรงกลางมันใช้เหี้ยอะไรบ้างอ๋อ อ๋อเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อแบบล้อนี่หักไปแล้วล้อเนี่ยจะมาช่วยใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่เหี้ยไม่ใช่มันจะมาตามกูอย่าชนหลัง เอื้อ โอ้หลบแบบเดิมไม่ติด แล้วก็ตายแบบเดิมไม่ฟัดเดอะฟัก เปลี่ยนเส้นทางใหม่ สร้างที่เยี่ยมมาได้ อืม รถไฟก็มีในตัดด้วย ปั้งในตัดด้วย เอื้อ เย็ดโด นี่คือรถอภิมหารครับนี่อภิมหารของคนไทย นั่งได้สี่คนพอดีเลย เด็กเย็นอย่าชนนะอย่าชนนะเด็กครับ ได้นะครับ มันขับได้ เออ ทำได้ไม่โดนหลบแบบเดินรถเดี๋ยวฟัก ในปั๊มใน ในไปอัพ น่าจะไปได้อยู่นะ เดี๋ยวครับ รถเฮ้ยรถ ดูภาพ slow motion เอ้ย slow motion อะ ดูโดนคอสอยู่เลยเนี่ย ดูดูดู ปัง ปังเดียวรถพังเลย slow motion แล้วก็โดนตำรวจชนเอื้อ มันจะเจอไปอีกแล้วเนี่ย ไม่แล้วกูเลือกมาได้ไง อ๋อ เอ้ย ขอเวลา ที่หัวจงกลับเป็นเหมือนเดิม ประกอบรถแบบไหนครับประกอบรถแบบ อือ โอ้ปัง รถ เฮ้ย โอ้โห เราจะจะได้ไป เล่นนี่คือรถสุดท้าย ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่คือรถสุดท้ายที่กูจะเล่นไม่ไม่เชิงว่ารถ อันนอ เก่งจริงๆเลยกูนั่งรถวีลแชร์เนี่ย ถ้าตายจบคลิปเลยถ้าถ้าไม่ตายก็ ถ้าไม่ตายก็ไม่จบคลิปไปดูอันอื่นต่อ แต่ถ้าตายก็จบคลิปเลย โอ้ ที่เสียความเป็นพ่อมึงคือไอตัดเหรอ ผมไม่ได้หมายถึงผมไม่ได้หมายถึงตัวละครผมหมายถึงรถ ว่ามันจะตายไหมไม่ตาย โอ้โหในตัดไม่อยู่นะไม่อยู่ เพื่อน เนาะมันขับได้ เลยเดี๋ยวเขาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะใครมาบอก ทำไมมีโลงอยู่แถวๆนี้วะ เย้ ก็ต้องสมควรแก่เวลาได้เวลาจบคลิปแล้ว you know บ๊ายบาย